สวัสดีครับโค้ชอิทธิพลรายงานตัว มาวิเคราะห์ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 นครกาตาร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 ฟุตบอลเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้มีทีมเข้ารอบ 8 ไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูอีกวันหนึ่งนะครับ จะมีทีมที่เข้าสู่รอบ 8 ทีมอีก 2 ทีมนะครับ จะเป็นทีมอะไรบ้างนะครับ แข่งที่สนามอันบายนะครับ มีความจุ 60,000 ที่นั่ง สร้างเมื่อปี 2021 นะครับ นัดเปิดสนาม ช่องโมโน 29 ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ชมนะครับสำหรับ C band หมดสิทธิ์นะครับ ท่านก็สามารถดูทางช่องอื่นเอานะครับ หรือว่าดูอินเทอร์เน็ตเอานะครับ เป็นฟุตบอลสาย B นะครับ ที่ 1 สาย B อังกฤษวันนี้จะลงเล่นแล้วนะครับ หลังจากเพื่อนร่วมสายคือสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเป็นที่ 2 นะครับ แพ้ตกรอบไปไม่สามารถไปต่อนะครับ เรามาดูอังกฤษกันนะครับ วันนี้จะพบกับที่ 2 สาย A นะครับ คือเซเนกัลเพื่อนร่วมสายเข้าสู่รอบ 8 ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับเมื่อคืนได้เล่นก็สุดสวยสุดยอดเลยครับสำหรับมาดูการความพร้อมของทีมอังกฤษเลยนะครับ ทีมอังกฤษ เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นผู้เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์นะครับ มีตัวเลือกหลากหลายสามารถหยิบใช้ได้คุณภาพไม่ต่างกันแต่ละตัว แต่ว่ามีปัญหาเรื่องกุนซือเนี่ยครับเซาเกตนี่นะครับ ว่าจะเลือกใช้ใครส่วนใหญ่ก็แกก็จะเลือกเอาเด็กในคาถาของแกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนอังกฤษในขณะนี้นะครับ คืนนี้นะครับ 11 ตัวแรกของทีมอังกฤษจะเล่นระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจอร์แดน บิ๊กฟอร์ดแหละครับ แผงหลังก็ไคลวอลเกอร์ จอห์นสโตน แฮร์รี่ แม็กควาย ลุคชอแหละครับ แดนกลางก็มีดีแคนไลท์ จูสเบลลิงแฮม จอร์แดน เอเดอร์สัน แผงหน้าก็มีแฮร์รี่เคน และก็ฟิลโฟเดนจะลงแล้วนะครับ ตามด้วยมาคัตแรดฟอร์ดนะครับสำหรับทีมเซเนกัลนะครับทีมเซเนกัลนี่ก็มีโดนติดโทษแบนก็มีกูเอเย่นะครับ ติดโทษแบนแล้วก็มีบาดเจ็บข้อเท้าก็มีคูยาเต้นะนอกนั้นก็จะอยู่กันครบเลยนะครับ จัดทัพในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูก็เอดูอาร์แมนดี้นะครับ แผงหลังก็ยูซุฟซาบาลีคาลิดูคูลิบาลี อับดู ดิอัลโล อิสมาเอล ยาคอบเนี่ยคือแผงหลังนะครับ แดนกลางก็มี กาน่าแก นอปปาลิฟเมนดี้ ซาลิอูซีดนะครับนี่คือกองกลางส่วนกองหน้าก็มีปาป้าแอนเดเย่ บูไลดียาและก็อิสมาลาซานะครับ เรามาดูการวิเคราะห์เลยนะครับสำหรับ อังกฤษเนี่ยไม่เคยเจอเซเนกัลมาในระดับนี้ ระดับนานาชาติเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ แล้วก็ เซเนกัลนี่ถ้าพบทีมยุโรปนะครับ ฟอร์มของเขานี่6เกมหลังนี่ ก็ถือว่า แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ 2-0 นะครับพูดง่ายชนะ 3 นะครับที่เหลือก็แพ้ แล้วก็อังกฤษนี่ถ้าเจอแอฟริกานี่คือ ก็เจอแคเมรูนล่าสุดนะครับ คืออังกฤษเนี่ย เป็นทีมที่แปลกๆนะครับตั้งแต่ 2006 นี่เขา ไม่ได้เข้ารอบ รองชนะเลิศมาเลยนะครับ รอบ 16 อย่างล่าสุดเนี่ยตกรอบแรกนะครับที่บราซิล แล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นรอบ 8 รอบ 16 นี่มีอะไรแปลกๆบางปีก็ ปีนั้นก็มีแบ็คแฮมเจอใบแดง แล้วก็ บางปีก็ โดนซีแมนครับโดนสามเหลี่ยมนะครับปีนั้นก็ตกรอบอย่างนี้นะมีอะไรแปลกๆนะครับสำหรับอังกฤษ แล้วมาปีนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับคือ เซาเกตกุนซือนี่ก็เลือกลูกรักเล่น นะครับทำให้ทีม เล่นไม่ออกบางจังหวะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็แปลกๆสำหรับทีมอังกฤษ ส่วนทีมเซเนกัลเขาไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับอย่าง มานี่เขาก็ไม่ได้กดดันนะครับเป็นทีมที่ ถูกวางเป็นทีมม้ามืดในทีมเต็งเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามาเทียบฟอร์มกันแล้วอังกฤษเนี่ยเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์นะครับแต่มีปัญหาดังกล่าวแล้วนะครับ เรื่องการจัดตัวที่มีอะไรแปลกๆยิ่งมาเจอทีม ที่ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็มีความแข็งแกร่งครับเซเนกัลเนี่ย แข็งแกร่งทุกขุมขน แล้วก็มีสมาธิในเกมดีความสามารถเฉพาะตัวสุดยอดเลยนะครับ ผมว่าคุณภาพทีมนี่ไม่ต่างกันเลยสำหรับอังกฤษกับเซเนกัล แล้วก็ ผมวิเคราะห์ครับคืนนี้จะเป็นคู่แรกที่มีการยิงจุดโทษนะครับฟันธงครับเสมอ 0-0